สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโอ้โหมาพบกันอีกแล้วนะคะ Dj M-Flow นะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ บางพลีนะฮะวัดหลวงพ่อโตนะฮะใหญ่นะพรุ่งนี้นะฮะวันนี้วันที่ 5พรุ่งนี้วันที่ 6เขาจะมีงานเทศกาลโยนบัวนะฮะหนึ่งเดียวของโลกนะแต่คืนนี้ก็คือเขามีการ test ระบบเขาเรียกว่า test ระบบนะอ้อการ เขาเรียกเรือหางยาวนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นี่มาแล้วครับตัวแรงนี่อย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ มาอีกครับมาอีกลำมาอีกลำแล้ว นี่ นี่นะฮะนะก็จะประมาณนี้นะพรุ่งนี้นะใครที่อยู่แถวนี้นะบางพลีนะหรือจะอาจจะมาสักการะหลวงพ่อโตนะฮะมีเทศกาลโยนบัวนะแล้วพบกันกับ M4 นะฮะทักทายกันได้นะจ๊ะขายดอกบัว 10,000 ดอกนะพรุ่งนี้ลุย